เอามาดูมาชมมาตามค่ะเอกหญิงของเราบนเวที ยกที่2นะคะตามต่อเลยว่านไฟแดงกนกวรรณน้ำเงิน
เรามาดูมวยหญิงคู่เดิมพันไปกลับที่ 10,000 กับอีก 8,000 ทางกนกวรรณทีมงานของมาม่าซัง ส่วนทางว่านไฟทีมงานพี่ใหญ่เสนา คู่นี้ทีแรกว่าจะไม่มีเดิมพันทางฝั่งน้ำเงินที่สู้ มีเท่าไหร่ก็ตามให้เท่านั้นครับ ยกที่สอง เริ่ม ออกอาวุธวางแข้งครับ ขวาเจอขวาด้วย ดูผิวสีนี่สังเกตง่ายครับ ก็ยังเหลือมวยอีกอยู่4คู่ครับกับคู่ที่ทำการแข่งขันอยู่นี้ เอาซ้ายของทางว่านไฟ กนกวรรณค่อยขยับเข้าหาเอาซ้ายมาเอาอีกทีนึง หนาวมืดไปทางฝั่งของกนกวรรณ ไปเอาจับเอาดูที่ตีได้ไหมยังไล่แขนอยู่เอาจิ้มซ้ายมาทีนึงโต้คืนด้วยขวา แล้วแทงขวามาว่านไฟ เสียบขวาแล้วก็แทงขวาตาม เอา หมดยกที่สอง
มาดูมาชมมาตามกับยกที่3นะคะของเอกหญิงของเราค่ะ18,000ไปกลับว่านไฟในแดงกนกวรรณน้ำเงินชมต่อเลยค่ะ ดูชมเลยค่ะบนเวทีความแรงเริ่มมาแล้วนะคะนี่ยก3เอง ยกสาม ชัยนรงค์ใจตรงแยกออกมากลางเวที
ในเกมยก3นะครับ แดงนี่จากน้ำยืน น้ำเงินนี่ จากโนแลกาฬสินธุ์ครับ มาซ้อมอยู่ที่บพ.ศรีสะเกษ ถีบด้วยซ้ายครับว่านไฟ ลุงพรเทพเป็นยังไงเนาะน้องชายลุงภูทรหนุ่มพรเทพ โอ้ยยาดมติดมาสั่งเลย เอา นี่ครับ 18,000ไปนะครับ
รับทราบค่ะทุกๆโปรโมเตอร์ค่ะใกล้ๆก็พยายามให้ทั่วถึงทุกสื่อละค่ะ มาดูมาชมบนเวทีก่อนตอนนี้ ยกที่สี่
แดงในว่านไฟพี่ใหญ่เสนาติดตามชมอยู่ทางเกาหลีใต้ครับพี่ใหญ่เสนา เอา โอ้แข้งขวาแม่คุณด้วยหมัดเช่นกันครับ ทางด้านของกนกวรรณวันนี้ได้ช่วงได้ลอยครับผิวขาวอ้าวโดนแข้งซ้ายอีก
ยกสี่ค่ะ
ขวามาอีก ชัยนรงค์ใจตรงผู้ชี้ขาดครับ
อุ้ย
แม่ขวาง
บานไฟกนกวัน
พยายามสอดในแม่ยัดขวาแล้วก็ตั้งกำแพงครับ
18,000นะไปกลับนี่ยกสี่แล้วตอนนี้
โอ้แข้งมาอีกครับซ้ายเอากนกวรรณอย่าหยุด
จัดไป
เดินไปชนอีกเอาคืน
เดินเข้าไป
โอ้แข้งขวามาเอาหมัดมา แม่ต้องบอกว่าฉายเป็นชุดครับไม่เอาโดนแข้งขวา นี่คล้อง แม่เจ้าลูกเสือสอสมหมาย วันที่3ในกลางวันไปเจอกับเพชรภูเงินสอรจริตอีกครั้งหนึ่ง
วัน
ที่อาจสามารถ
นี้บอลลูนมาเชียร์มาอยู่ที่มุมนะคะทีมงานฝั่งน้ำยืน
มานีแดงบอกว่าจะตามไปกรรมที่อาจสามารถตามไปกรรม <laughs>
ยกสี่
แฟนพันเบี้ยนี่ติดตามไปได้เลยครับวันที่3กลางวันอาจสามารถครับ นี่แข่งเอาทีมหน้าไปทีหนึ่งครับบาทาลูกพักครับ โอ้ ยังเฉยครับหน้าตาน่ารักครับกนกวรรณ
บ่ได้กินหวานไฟเลยไหน เราดุงมากินเราดุงไป แพ้เราดุงยกหาปลายยก เราดุงขนาดเราดุงยังกินมันเนี่ย
หมดยกที่สี่ครับผิดเดือนไปแล้ว
ยังใหม่
นะ
11 เมษายนนะครับวันสงกรานต์
เดี๋ยวกรรมการงงนะอย่าผิดเดือนผิดกรรมนะ
โอเล่เล็กกับบัวลอยเสียตะดงยางผู้ใหญ่ในพบลูกผู้ทอนนะผู้ใหญ่ใน
เมื่อแล้ว
เหียปัญญังบาทเนี่ยโอ้ยพอเลย
ยกสุดท้ายค่ะว่านไฟกนกวรรณ
ยกห้ายกสุดท้ายครับ โอ้แข้งซ้ายครับเอาทีมซ้ายคืนครับกนกวรรณ ผิวขาวครับ จาก โนนกาฬสินธุ์ครับ ก็ถือว่าเป็นโซนอีสานตอนเหนือครับ อีสานใต้นี่ก็ว่านไฟครับพี่ใหญ่เสนาในติดตามรับชมอยู่ทางเกาหลีใต้ครับตอนนี้ เจ้าของสีเสื้อครับนี่น้ำเลี้ยงนี่ส่งตลอดครับพี่ใหญ่เสนาหมดยกห้ายกสุดท้ายรอผลอย่างเป็นทางการนะครับ ที่อาจารย์สำราญ อาจารย์สมเพียรครับ แล้วก็ทศพัฒน์ ท่านสุดท้าย ชูมือให้กับ ว่านไฟพี่ใหญ่เสนาเป็นฝ่ายชนะคะแนน รับ